มองหากวางชนราคาถูก ดูได้ที่เพจนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับคนหุมกว่างนะครับ ตั๋วนี้หน้ามันลายเกินนะครับ เลยบ่ขายสักกำนะครับ เหลือตั๋วเดียวนะครับ กว่างหน้าลายนะครับ เดี๋ยวมาผ่อกั๋นนะครับ ว่ามันจะยังสดยังใหม่อยู่ก่อนะครับ เดี๋ยวจะเช็คแฮงผ่อนะครับ ตั๋วนี้ว่ามันแฮงก่อ พิกัดประมาณ 2560 นะครับ ตั๋วนี้ก๋างๆ นะครับ เป๋นกว่างหน้าลายนะครับ เดินอยู่นะครับเนี่ย แหมอย่างทีแรกมันบ่สู้นะครับ ตั๋วนี้ ถ้าผมเอาผสมกับกว่างแม่มันก็กล้าๆ ขึ้นมาหน่อยนะครับ ทีแรกมันบ่สู้เลย นี่นะครับ เริ่มเดินแล้วนะครับ เดี๋ยวเช็คแฮงให้ดูนะครับ มันยังใหม่ยังสดอยู่ก่อนะครับ นะครับ วิธีก๋านเช็คแฮงกว่างว่ามันงัดแฮงบ่แฮงก็เอาไม้พันเฉียงๆ เนี่ยนะครับ แล้วก็พันๆ หน้ามัน มันจะงัดเองนะครับ ดูนะครับว่ามันจะใสก่อนะครับ เสียงมันนะครับ โด แฮงบ่มีตกนะครับ ตั๋วนี้ แฮงมาต๋อนสุดท้ายนะครับ โด โด มีเสียงนะครับ เสียงใสๆ นะครับ โด แฮงนะครับ ยังแฮงอยู่นะครับ นี่นะครับ ทรงมันจะประมาณนี้นะครับ หัวตันๆ หมดนะครับ ลวดหมดเลย แต่หัวมันลายนะครับ ปื้นงอนๆ นะครับ ครับ ถ้าใครสนใจกว่างชนเนี่ย ผมจะเอาเบอร์โทรกับเพจทิ้งไว้ในคลิปนะครับ ติดต่อกันมาได้ครับผม สวัสดีครับ